สวัสดีครับ ก็มาตามรอยวัตถุมงคลกันต่อในรุ่นรวยมหาเศรษฐีที่ยังมีอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็จะพูดถึงตะกรุดดินกับพี่กุมารเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกัน อ่าครับ มาต่อกันด้วยพี่กุมารเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยเนื้อดิน เนื้อดินเผาครับ รุ่นรวยมหาเศรษฐีนี่แหละครับ จัดสร้างเนี่ยในข้อมูลระบุไว้ทั้งสองเนื้อว่าสร้าง สามพัน องค์ครับ ก็อีกตามข้อมูลไปก่อนนะครับ ว่าจำนวนจัดสร้างก็ สามพัน องค์นะครับ ครับ ก็ศึกษาตามรอยวัตถุมงคลไปด้วยกันครับ เพื่อศึกษาสะสมครับ พี่พ่วงเพชรรวยมหาเศรษฐีครับ สวัสดีครับ